สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องบ้านแสนสุขนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานเรื่องลูกหมู3ตัว มาให้เด็กๆได้ฟังและรับชมกันนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องลูกหมูสามตัว แม่หมูตัวหนึ่งมีลูกหมูสามตัว เธอเลี้ยงดูลูกๆอย่างดี จนลูกหมูทั้งสามเติบโต วันหนึ่งแม่หมูบอกลูกๆว่า ถึงเวลาที่พวกเจ้าต้องออกไปสร้างบ้านเป็นของตนเองแล้ว ลูกหมูสามตัวจึงพากันออกเดินทางไปสร้างบ้านของตน ลูกหมูตัวที่หนึ่งเลือกใช้ฟางในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้ง่ายที่สุด ลูกหมูตัวที่สองเลือกใช้ไม้ในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้สวยที่สุด ส่วนลูกหมูตัวที่สามเลือกใช้อิฐในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะได้บ้านที่แข็งแรงที่สุด ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านฟางเสร็จก่อนใคร โดยใช้เวลาไม่นานนัก ในเวลาต่อมา ลูกหมูตัวที่สองก็สร้างบ้านไม้เสร็จเช่นกัน ขณะที่ลูกหมูตัวที่สามยังคงก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อนอย่างขยันขันแข็งและอดทน ในที่สุดบ้านอิฐก็สร้างเสร็จ แม้ว่าจะช้าที่สุดก็ตาม วันหนึ่งมีหมาป่าเกเรเดินผ่านมาที่หน้าบ้านของลูกหมูสามตัว มันหยุดอยู่ที่หน้าบ้านฟาง สูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าออกมา บ้านฟางก็ปลิวกระจายไปหมดเลย ลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่ในบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สอง หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านไม้ จากนั้นมันก็สูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าออกมา บ้านไม้ก็ปลิวกระจายไปเช่นกัน ลูกหมูทั้งสองตัวจึงต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่ในบ้านอิฐของลูกหมูตัวที่สาม หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านอิฐ จากนั้นมันก็สูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าออกมา แต่บ้านอิฐก็ช่างแข็งแรงเสียจริง หมาป่าเป่าอีกหลายครั้ง บ้านอิฐก็ยังไม่พัง หมาป่าจึงตัดสินใจปีนลงทางปล่องควัน หวังว่าจะได้กินลูกหมูทั้งสามตัว ลูกหมูทั้งสามตัวช่วยกันต้มน้ำหม้อใหญ่เตรียมเอาไว้ เมื่อหมาป่าลงมาจากปล่องควันก็จะตกลงไปในหม้อน้ำที่กำลังเดือด หมาป่าร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วรีบกระโดดหนีไป ไม่กล้ากลับมาอีกเลย ลูกหมูทั้งสามตัวจึงอาศัยอยู่ในบ้านอิฐอย่างมีความสุข
นิทานเรื่องลูกหมูสามตัวก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆเป็นลูกหมูสามตัว เด็กๆอยากปลูกบ้านแบบไหนกันคะ เด็กๆลองคิดไว้ในใจนะคะ แล้วลองตอบคำถามกับคุณพ่อคุณแม่ดูว่าเราอยากสร้างบ้านแบบไหนนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมกลางแจ้ง เด็กๆไปดูกันนะคะว่าคุณครูจะให้เด็กๆทำอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆมาพบกับกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ กิจกรรมกลางแจ้งวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปวิ่งซิกแซกค่ะ วิ่งซิกแซกอ้อมสิ่งกีดขวางนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิ่งซิกแซกกันคุณครูอยากให้เด็กๆนะคะทำท่ากายบริหารเพื่อเป็นการวอร์มร่างกายคนละ3ท่าค่ะ3ท่านะคะ เด็กๆเพื่อเป็นการวอร์มร่างกายก่อนที่เราจะไปวิ่งซิกแซกกัน วันนี้นะคะการวิ่งซิกแซกนะคะ คุณครูก็จะใช้ขวดน้ำค่ะ เป็นจุดให้เราวิ่งอ้อม ขวดน้ำตั้งห่างกันประมาณ 4-5 จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าเราจะวิ่งอ้อมสิ่งกีดขวางหรือวิ่งซิกแซกแบบไหน ค่ะนี่นะคะเด็กๆก็คือการวิ่งซิกแซกหรือการวิ่งอ้อมสิ่งกีดขวางนะคะ คุณครูเลือกวัสดุง่ายๆ ก็คือขวดน้ำที่ทุกบ้านต้องมี เด็กๆอย่าลืมนะคะทำคลิปวอร์มร่างกาย แล้วก็วิ่งซิกแซกอ้อมสิ่งกีดขวางส่งกลับมาให้ครูดูนะคะ ว่าเด็กๆของคุณครูทำได้ บ๊ายบายค่ะ